ค่ะคราวนี้เราจะเริ่มการบันทึกให้ใหม่นะคะ ก็ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ที่เราจะบันทึกให้นะคะ ก็หมุนให้เต็มเลยนะคะ ว่า นี่ค่ะดอกไม้ ของจริงทั้งหมดนะคะ ใครอิจฉาก็ขึ้นมาได้เลยนะคะ สีขาวปีนี้ยังไม่ออกดอก เยอะเลยนะคะ แต่สีม่วงนี่ เต็มเลยนะคะ เมื่อกี้ที่ฉันก็เก็บภาพไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ สวย นะคะดิฉันจะเวียนถ่ายให้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็ คงจะ ใช้เวลา 15 นาทีในการถ่ายทำภาพนะคะ เดี๋ยวจะไป อัปโหลดให้ดูตอนหลังนะคะ นี่ในจุดนี้ก็ จะฝ้า ดวงอาทิตย์สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เริ่มจะหมดแสงแล้วนะคะ เรายังไปไม่ถึงอุโมงค์เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราต้องไปหลายๆที่โดโซโดโซอิเตกุดาไซไฮไฮไฮ นะคะ ก็ จะถ่ายแบบเงียบๆไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาด้วย แล้วก็ ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะ บางครั้งก็เร็วบ้างทันบ้าง มีตากล้องทุกชนิดเลยนะคะ ที่อยู่ข้างในนี้ ทุกคนต่างคนก็ต่าง เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปอีกเวิร์หนึ่งนะคะ อีกสถานที่หนึ่งอยู่ตรงโน้นนะคะ ก็ หลบหลีกบ้าง แล้วก็จะออกไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ดอกกุหลาบยังไม่บาน นะปีที่แล้วเรามา ดอกกุหลาบเพียบเลยนะปีนี้ เราผ่านดอกกุหลาบไปก่อนนะคะ เราไปเอาสถานที่ที่ว่าเราไป เมื่อปีที่แล้ว เก็บเกี่ยวสถานที่กันเต็มที่เลยนะคะ ในปีนี้ เดี๋ยวฉันก็เก็บเป็นวิดีโอให้ สามไฟล์นะคะ มันจะเป็นสระเราจะเข้ามาก็ดอกสนุปปี้นะคะ ค่ะ ได้เข้ามาเมือง <laughs> สวรรค์บนดินนะคะ ค่ะ นี่เลยนะคะทุ่งกว้างเลย นี่นะคะ รอบเลยดิฉันคงไม่เดินไปตรงโน้นแล้วหรอกค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าจะเจ็บขา ตรงอุโมงค์นี่ยังไม่ออกดอกนะคะ ปีที่แล้วเรามาถ่ายภาพ ปีนี้ก็มาเก็บวิดีโอให้นะคะ หุบเขาทั้งหุบเขาเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้ก็มีแต่ดอกวิกตอเรีย หรือว่าดอกฟูจินะคะ แล้วก็ดอกซือซือจิแล้วก็ดอกผีเสื้อ ดอกเทียน เยอะมากนะคะ เอาละเราก็ ถ่ายช่างภาพของเราด้วย นะคะ ช่างภาพเราถ่ายเพียบนะคะ งานนี้ เอาละค่ะเราต้องหนีตรงนี้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ มาในจุดนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นสีม่วงที่สวยนะคะ แต่สีขาวนี่ยังออกไม่เต็มเลย แล้วก็ตอนนี้เราอะมาดูอีกซุ้มหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสีขาว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย นะคะคนเยอะมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้บรรยายจนเหนื่อยจนหอบแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ จับให้หนูทีเดี๋ยวหนูจะเข้าไป อะไร จับวิดีโอไว้ให้หนูเฉยๆเนี่ย หนูจะเข้าไป ข้างในเนี่ย เนี่ยตรงนี้เจ๊จะเอามือบางตรงนี้ เจ๊จับตรงนี้จับไว้นะ เดี๋ยวหนูจะเข้าตรงนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สีม่วงนะคะ ส่วนใหญ่จะมีแต่สีม่วง แล้วนี่ก็คล้ายๆดอกกระดาษเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอโทษทีด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานมากันหลายคนต่างคนก็ต่างเก็บภาพกันนะคะ ดิฉันก็เก็บก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะคะ สีม่วงกับสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เราถ่ายให้ดูก็มีดอกนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขอเก็บ วิดีโอ นี่นะคะ ตรงนี้ก็อีกสีหนึ่งก็ยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ นะคะ ก็ ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วสีขาวอีกต้นนึงนะคะ ต้นนี้ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวต้นนี้จะสวยมากเลยนะขาวขาวอมชมพูนะคะ ถ้าสีขาวล้วนเลยจะไม่สวยนะคะ ต้นนี้สีขาว นะคะเราไม่จับนะคะ ถ้าจับแล้วเดี๋ยวเราโพสต์ไม่ได้นะคะ เราก็ถ้าใครมาที่นี่ก็เหมือนเมืองสวรรค์นะคะ สวรรค์บนดินนะคะ ก็จะมีทุกพันไม้เลยนะคะ ดอกไม้ ใยซากุระเมื่อกี้เราถ่ายให้แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถ่ายฟูจิเป็นวิดีโอนะ คือสองต้นนี้นะคะ ต้นสีม่วงกับสีชมพูนะคะ ก็ดิฉันก็ให้พี่สาวช่วยจับเป็นวิดีโอให้หน่อยหนึ่งเพราะว่า รถจอดไกลมากเลยนะคะ ก็ถ้าเรา จบวิดีโอนี้แล้วเราก็จะไม่ถ่ายแล้วนะคะ เพราะดิฉันก็จะต้องเก็บภาพ เป็นที่ระลึกบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็ จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา หมุนไปถ่ายให้รอบๆเลยนะคะ ตอนคริสต์มาสเราก็มากันนะคะ เรามาแต่ว่า ไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เราก็ มากับคนญี่ปุ่นก็ ต้องรีบๆหน่อยนะคะ ว่า เดี๋ยวจะต้องไปอีกสถานที่นึงนะคะ ว่า เป็นสถานที่ที่ เราจะต้อง ดูว่า ใช้เวลานานมากนะคะ ถ้าจะอยู่ในสถานที่เดียว ตรงโน้นนะคะ อุโมงค์นะคะ เรา คงไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าเดินไกลมากเลยค่ะ ว่าคนละคนก็เยอะด้วยนะคะ ปีนี้เราคงไม่ไปเข้าไปถ่ายที่อุโมงค์นะคะ เราถ่ายให้แค่ตรงนี้ นะคะโอ๊ย นี่นะคะ ก็เป็นจุดที่เขาพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวได้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ในสวน ฟูจิฮาน่าหรือว่าวิทีเรียนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ดอกวิทีเรีย ภาษาญี่ปุ่นก็ดอกฟูจิฮาน่านะคะ ก็เรา เก็บให้เต็มที่ ก็กลายเป็นพัดผ้ากันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้จะต้องกลับที่เดิมแล้วเพราะว่าดิฉันไม่เดินไปข้างในนะคะ ทั้งหุบเขาเลยนะคะ ถ้าเราเดินต้องใช้เวลา มากๆเลยนะคะ เราตอนนี้เรามากันเยอะเราก็ไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ เมื่อกี้ก็หลงทางกันแล้วดิฉันก็ได้เก็บภาพนิดๆหน่อยๆก็ใช้เซฟฟี่ของตัวเองเก็บภาพนะคะ ก็ เมื่อกี้ก็มาตรงนี้แล้วนะคะ ก็โดนเรียกมาแล้วก็ มาเก็บบ้างนะ เก็บให้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บออกไปให้ข้างนอกนะคะ ส่วนข้างนอกเมื่อกี้นี้ แดดไม่มีเลยนะคะ แดดเริ่ม หมดแล้ว โกเมนนาไซ นะคะทีนี้ตอนนี้แดดเริ่ม หายแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะใครดูที่อยู่เมืองไทยนะคะ ดูแล้วก็ให้นึกถึงว่าเนี่ยได้มา อยู่บนสวรรค์บนดินนะคะ ที่ลงรูปไปทั้งหมดนี่คือของจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ วันนี้ติดตามมาเราติดตามทุกปีเลยนะคะ แต่เราไม่ได้ออกวิดีโอนะคะเราเพียงแค่ว่าเรามาถ่ายรูปนะคะ ตรงด้านหลังนะคะ คือใยซากุระนะคะ แล้วก็นี่เป็นสนนะคะ ต้นสนชันนะคะ ก็ทุกอย่างเมื่อกี้เราเข้าไปตรงจุดนั้นแล้วนะคะ ปีนี้ยาวไม่ถึง2เมตรนะคะ ปกติจะประมาณ2เมตรนะคะ ปีนี้โดนทั้งพายุโดนทั้งฝนและก็แผ่นดินไหวด้วยนะคะ ในเขตโทชิงเคนนะคะ ซือยีฮานาคิบะซากุระไม่มีนะคะในนี้นะคะ ถ้าใครมาก็อย่ามาชมที่นี่นะคะ จะมีอีกเขตหนึ่งนะคะ คิบะซากุระไม่ได้ทราบว่าวันนี้เราจะไปทันหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ว่าเข้ามาในรถติดมากเลยนะคะ เราก็ได้แต่ดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ อยู่ตรงนี้ที่นะคะ ตรงมือที่ดิฉันจับไปนี่นะคะ แตะให้ดูเฉยๆนะคะ อยู่ข้างบนเลยนะคะ สวรรค์บนดิน นะคะ เดี๋ยวเขาโทรตามหาเราแล้วเราไม่อยู่เราโดนแน่เลยนะคะ เพราะเราดิฉันไม่ได้ขับรถมาเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้มากับทัวร์เพราะว่าเรามากันเองนะคะ แล้วก็ต้องเอาใจ คนญี่ปุ่นด้วยนะคะ ทางนี้ ไม่ทราบว่าเขาเดินออกไปกันข้างนอกหรือยังเนาะ มาจุดถึงมุมจุดนี้ก็ เราได้ถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ ดอกเดี๋ยวอ่าน นาเดยีโกนาเดยีโกนะคะนี่ดอก อันนี้บ้านเราคงจะเรียกเป็นดอกกระดาษมากกว่าเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปสุดที่ ต้นใยซากุระสีชมพูนะคะต้นนี้ดิฉันไม่ทราบว่าจะถ่ายได้ใกล้หรือเปล่าเพราะว่าไม่เหมือนต้นเมื่อกี้นะคะต้นเมื่อกี้นี้ถ่ายได้ใกล้มาก นี่ค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ถ้าภาพเคลื่อนไหวหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเดินถือสัมภาระอยู่มากเลยค่ะพอรถจอดไกลมากวันนี้ที่จอดรถไม่ว่างเลยนะคะ เราต้องไปจอดไว้ที่บ้านเพื่อนนะคะแล้วก็เดินมาอีก1 กิโลค่ะ นี่นะคะ เอาแล้วล่ะค่ะที่เรานู่นประตูทางออกอยู่ด้านโน้นเลยนะคะ เราไม่ได้อยู่ที่สูงเราก็เลยถ่ายไม่เห็นนะคะ เราก็จะย้อนให้นะคะ13 นาที ด้านในแล้วก็ด้านบนเป็นภูเขานะคะ แต่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นสีขาว นะคะ ค่ะดอกซือซือหยินะคะ ดิฉันยังไม่ได้อ่านนะคะเพราะรีบถ่ายวิดีโอให้ดูกันก็เลยไม่ได้อ่านนะคะ เดี๋ยวไปบรรยาย ในวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะคะบรรยายแต่ ดอกฟูจินะคะ แต่ว่า ดอกอื่นไม่ได้บรรยายเลยนะคะ เอาละค่ะนะ วันนี้เราก็จะจบด้วยภาพนี้นะคะทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้ก็ขอให้โชคดีนะถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ที่ฮุระวาแพกุโทกิเคนนะคะฟูจิฮาน่าหรือวิสทีเรียนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมวิดีโอของดิฉันชื่อ Seiko Yamamoto ค่ะสวัสดีนะคะ